สวัสดีครับกลับมาพบกับจ้อหลังเกมกันอีกครั้งนะครับผมจากภูมิพรีเมียร์ลีกนะครับเรียกว่าสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันแบบสูสีจริงๆนะครับเนื่องจากตอนนี้มีม้าอยู่สามตัวแล้วก็โดยภาพรวมนะครับถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะมีสะดุดเสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปนะครับแต่ว่าม้าทั้งสามตัวก็ยังอยู่ใน position ที่ลุ้นกันได้สนุกเลยทีเดียวนะครับหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เสมอกับอาร์เซนอลไปก่อนหน้านี้นะครับทำให้ตอนนี้แต้มมันติดกันมากๆนะครับลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลแต้มเท่ากันนะครับแต่อาร์เซนอลประตูได้เสียดีกว่าทำให้พวกเขากลับมายึดจ่าฝูงนะครับหลังจากจบเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้การเก็บชัยชนะได้นะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับทำให้พวกเขาไล่ตามลิเวอร์พูลกับอาร์เซนอลแค่เพียงหนึ่งแต้มเท่านั้นนะครับดังนั้นสถานการณ์มันสูสีเป็นอย่างมากมาดูกันแต่ละเกมกันนิดนึงนะครับถึงสองผู้แย่งชิงนะครับโดยแดงเดือดเราจะพูดกันหนึ่งใน อี พี หนึ่งนะครับคริสตัลพาเลซเปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพาเลซถ้าใครจำกันได้เนาะก็จะมีบางนัดเหมือนกันที่พวกเขาเป็นตัวแสบของเรือใบสีฟ้านะครับเคยบุกมาแบ่งแต้มเรือใบสีฟ้าได้สำเร็จถึงเอติฮัดนะครับแล้วก็เคยมีประตูสวยๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะครับที่อิติฮัดนะในการเจอกับแมนซิตี้ก็มีหลายนัดที่ พอจะพอเรียกพาเลซได้ว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่านะของของขยงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้พอสมควรเหมือนกันและเกมนี้พาเลซก็ออกนำค่อนข้างเร็วทีเดียวนะครับอย่างไรก็ดีแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังเป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเสมอสำหรับพวกเขานะครับก็กลับมานะครับคว้าชัยชนะได้สำเร็จด้วยสกอร์สี่ประตูต่อสองโดยช่วงครึ่งแรกนะครับซิตี้อาจจะต้องใช้เวลาตั้งเกมกันพอสมควรแต่หลังจากนั้นเนี่ยครึ่งหลังนะครับโดยเฉพาะครึ่งหลังเนี่ยเควินเดอบรอยและผองเพื่อนนะต้องใช้คำนี้เลยเพราะว่าเดอบรอยนัดนี้ฟอร์มสุดยอดมากนะฮะกลับมาเรียกจังหวะจากโค้ชแล้วก็บุกกดดันพาเลสเรียกว่าโงหัวแทบไม่ขึ้นเลยนะครับแล้วก็จบด้วยสกอร์สี่ต่อสองโดยนอกจากเควินเดอบรอยนะครับจะกลับมาดูฟิตสมบูรณ์แล้วก็ทำไปสองประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ซึ่งตอนหลังหลายคนก็ตั้งคำถามว่าเอ้ยฮาแลนด์ฟอร์มตกลงไปหรือเปล่าก็สามารถพังสกอร์ได้สำเร็จนะครับก็ยังเป็นกองหน้าตัวเป้าคุณภาพนะครับซึ่งไม่สามารถประมาทได้อยู่ดีทำให้ซิตี้คว้าชัยได้ตามเป้านะครับส่วนฝั่งของอาร์เซนอลเองครับพวกเขาอาจจะดูเหมือนว่าจะเจอเกมที่ยากขึ้นหน่อยนะครับในการบุกไปเยือนไบรตันซึ่งก็เป็นทีมที่พร้อมสู้กับทุกทีมอยู่แล้วนะครับซึ่งไบรตันก็เล่นเกมนี้ได้ไม่เร็วเลยทีเดียวโดยเฉพาะช่วงครึ่งแรกนะครับอย่างไรก็ดีอาร์เซนอลในยุคอาร์เตต้าเขาพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับซึ่งมี character ที่โดดเด่นไม่ไม่ไม่แพ้ทีมอย่างลิเวอร์พูลหรือว่าทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นก็คือไม่ว่าเกมจะเป็นแบบไหนมีช่วงที่เขาเพลี่ยงพล้ำอะไรประมาณนี้แต่พวกเขาจะสามารถกลับมารักษาทรงเกมแล้วก็เล่นเกมในแบบพวกเขาได้อย่างดีนะครับแล้วก็สุดท้ายวัดกันด้วยความเฉียบขาดอาร์เซนอลก็เฉียบขาดกว่าแล้วก็คว้าชัยชนะได้สำเร็จด้วยสกอร์ขาดลอยถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับนอกเหนือจากการผ่านเกมที่ดูเหมือนยากในการไปเยือนไบรตันได้สำเร็จเนี่ยมันก็ยังพิสูจน์ให้เห็นว่าอาร์เซนอลเองนะครับมีเกมรุกที่ยอดเยี่ยมและเกมรับที่ดีที่สุดนะครับในซีซั่นนี้นะครับปฏิเสธข้อนี้ไม่ได้เลยนั่นทำให้ นอกเหนือจากแต้มที่ตอนนี้อยู่บนหัวของตารางแล้วเนี่ยพวกเขามีประตูได้เสียที่ดีกว่าทีมอื่นนะครับดีกว่าลิเวอร์พูลดีกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่เกือบสิบลูกเลยทีเดียวนะครับซึ่งอันนี้อาจจะเป็นข้อได้เปรียบในบั้นปลายเหมือนกันถ้าสุดท้ายแชมป์มันต้องมาวัดกันด้วยประตูได้เสียนะครับนักเตะหลายคนของอาร์เซนอลก็เริ่มกลับมาฟิตสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับมีมาร์ติเนลลี่ถึงแม้จะยังนั่งสำรองอยู่บุคโยซาก้าก็ลงได้โอเดกาเองก็ตามกาเบรียลเคซุสถึงแม้ว่าจะยังดูไม่สมบูรณ์เต็มร้อยแต่ก็เริ่มได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องอาจจะเป็นตัวแปรสำคัญในช่วงท้ายที่จะดึงจังหวะนี้มาได้พูดถึงทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับว่าจะเบียดแย่งกับลิเวอร์พูลได้ดีแค่ไหนนะครับแน่นอนทั้งสองทีมยังคงมีโปรแกรมที่เขาเรียกว่าไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ยากนะครับอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายก็คงต้องไปลุยกันต่อว่าสุดท้ายใครจะได้แชมป์ไปนะครับโดยอาร์เซนอลครับยังมีโปรแกรมที่ใช้คำว่ายากนิดหน่อยนะครับอย่างการบุกไปเยือนสเปอร์นะครับหรือการบุกไปเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็การเปิดบ้านพบกับเชลซีและแอสตันวิลล่าแน่นอนครับเกมที่น่าจะทำให้พวกเขาอาจจะสามารถสะดุดได้คือเกมเยือนที่ว่าไปโดยเฉพาะกับสเปอร์เป็นคู่อรินะครับส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพวกเขาถือว่าโปรแกรมไม่ยากเลยเท่าไหร่นะครับเกมที่หนักที่สุดของเขาก็คงเป็นการไปเยือนสเปอร์นะครับซึ่งก็เป็นหนึ่งทีมเหมือนกันที่อาจจะเคยทำแสบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เหมือนกันนะครับก็คงต้องติดตามกันต่อครับว่าสุดท้ายนะครับสกอร์ทั้งหมดจะสามารถจบลงได้แบบไหนนะครับขอบคุณมูลนิธิรณรงค์พนันที่สนับสนุนเรานะครับกลับพบกับจ้อหลังเกมได้ใหม่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ